รีวิวแมนชั่นญี่ปุ่นทุกมุมในราคา 30,000 ต่อเดือน
こんにちは
ค่ะปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมา วันนี้ป้าป๋าพามาดูแมนชั่นก่อนที่คนเช่าจะย้ายของเข้ามาอยู่ญี่ปุ่นได้
มาอยู่
2 ปีแล้วเพิ่งจะมีโอกาสได้มาดูสูงใหญ่มากจ้ะแม่ของป้าป๋าให้เช่าในราคา
ตึก ห้อง
130,000 เยนหรือว่าราวๆ 30,000 บาทภายในห้อง
ภาย
no fur นะแต่ห้องครัวก็คือครบทุกอย่างภายในห้องจะมีแอร์และตู้เสื้อผ้าให้แอร์ให้ทั้งหมด
จ้ะ ค่ะ มี
3 เครื่องจะเป็นตัวล็อบบี้ข้างล่างขึ้นมาถึงหน้าห้องคือดีเวอร์ภาษีต่อห้องเท่าไหร่เดี๋ยวท้ายคลิปมีคำตอบ
นี่ ขึ้น ภา 130,000 เยนต่อเดือน เดือนละ130,000นี่อันนี้ก็จะเป็น ตู้รองเท้า เปิดเข้ามาจะเป็นตู้รองเท้า รีวิวแมนชั่นป้าป๋าเป็นตู้รองเท้านะคะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่ง
エアコンは、リモコンは。
ห้องหนึ่งห้อง สองห้อง ห้องนั้นน่าจะไม่มีตู้เสื้อผ้าอ้อมีเหมือนกันนี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้จะเป็นห้องที่หนึ่งนะคะ มีแอร์ด้วยให้เรียบร้อย แล้วนี่ก็เป็นห้องที่สองนี่จะประมาณนี้ มีตู้เสื้อผ้าให้ แล้วอันนี้ก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ในตัวบ้าน ระหว่างบ้านเลย ห้องน้ำญี่ปุ่นจะค่อนข้างเล็กๆนะคะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ กระทัดรัด เดินเข้ามาอีกนิดนึง ซ้ายมือก็จะเป็นประตูเลื่อนแบบนี้ นี่เป็นอ่างล้างหน้า อันนี้ก็จะเป็น
おはようございます。
ออฟโร
尾道の成功商事郎と申します。
แช่
お世話になっております。
ส่วนตรงนี
工藤さん。
้คืออะไรไม่รู้ เราออกมาตรงนี้หน่อยนึงก็จะเป็นห้องครัว
あ、そうです。
แกฉันชอบห้องครัวแบบนี้มากเลย ทำไมป้าป๋าไม่มาอยู่อพาร์ตเมนต์แมนชั่นวะ
ちょっと質問なんですが、
แล้วก็เก็บเงินภาษี
伝えていただけますか。あの、
เอาไว้กินไว้ใช้
お宅でお願い、
แก๊สพร้อมปิ้งย่าง
仲介してもらっているマンション、
นี่นะคะ
これに今来たのですが、
ก็ยังเปื้อนๆอยู่เพราะว่าไม่มีใครมาทำความสะอาดเลย
全部、清掃作業とか、
เหนียว
いろいろもろもろの壁の張り替えとかを完了しているとき。汚いから文句ない。
ซิงแบบ อลังการมาก ありがとう。ตู้เสื้อผ้าอลังการโอ้ยว้าว
もう終わってないんだな、これ。
これはああ、ปิดได้ああ、いいね。
こっちこれ。いいです。おお、トップビュー。外は大丈夫。
汚い。
汚いです。
靴持ってきた方がいいよ。
大丈夫、これだけ。นี่ข้างนอกก็จะเป็นวิว วิวすごいวิวสวยมาก เคยบอกป้าป๋าว่าเราย้ายมาอยู่แมนชั่นไหมป้าป๋าบอกไม่ได้มันแคบ โอ้โห เธอมันไม่แคบด้วยนี่ อยู่กันสองคนชิวๆเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเสียภาษีต่างหาก แต่เจ้าของห้องต้องเสียภาษีอยู่ดี แต่ภาษีมันก็น้อยกว่าบ้านไง วิวข้างหลังจะเป็นมาก
ภาษีสำหรับห้องนี้ต่อปีอยู่ที่ประมาณ 60,000 เยน หรือราวๆ 14,000 บาทต่อปี ภาษีแบบนี้ในประเทศญี่ปุ่นสามารถผ่อนชำระได้
ปุ่น
3-4 ครั้งต่อปี และภาษีของห้องแบบนี้เจ้าของห้องเป็นคนจ่ายนะคะ
ปี
ไม่ใช่ผู้เช่าเป็นคนจ่ายจากสภาพห้องแล้วน่าอยู่พอๆกับบ้านเลยภาษีบ้านจะแพงกว่าเท่านึงไงบ้างคะแมนชั่นประเทศญี่ปุ่นน่าอยู่ไหมคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ดู แต่ เป็น คะ